สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาซ่อมตัวปั๊มอัดฉีดตัวนี้นะครับ อาการเสียก็คือจะมีน้ำรั่วที่ตัวข้อต่อสายยางแบบนี้นะครับ ทำให้ตัวเครื่องนะครับทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ตัดการทำงานนะครับ แล้วก็การอัดฉีดอะไรก็เบาลงนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ สาเหตุก็จะมาจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ปลายของตัวข้อต่อนะครับ ปกติเนี่ยก็จะมีโอริงอยู่นะครับ เป็นยางโอริงสีดำนะครับ แต่ตรงนี้คือไม่มีแล้วนะครับ น่าจะเสียหรือว่าจะผุไปแล้วนะครับ โดนน้ำโดนแดดนะครับ ก็ตามกาลเวลานะครับ วิธีซ่อมก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็หายางโอริงเส้นใหม่มาใส่กลับคืนนะครับ ตัวยางโอริงก็จะมีขายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าออนไลน์ หรือจะเป็นร้านอะไหล่นะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็เป็นร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ ก็จะมีขายอยู่นะครับ ตัวยางโอริงก็พยายามหาที่มันดีๆหน่อยนะครับ ที่มันกันน้ำกันน้ำมันกันฝุ่นนะครับ มันจะได้ใช้งานแบบทนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลอง test กับตัวเครื่องดูนะครับ พอใส่กับตัวเครื่องนะครับ ก็ใส่ได้พอดีนะครับ แน่นๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีการรั่วอะไรนะครับ แล้วก็เครื่องเองก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็มีการตัดการทำงานเหมือนเดิมแล้วนะครับ